สวัสดีครับผมคุมันซอยเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้มา เจอกับไก่เหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมชิงเนาะ รอยสองจุดห้านะครับ แปดเดือนปลาย เนาะต่อต่อกำลังขึ้นเลย แข่งแข่งหน้าดีนะครับ นี่ งามไก่ตัวหนึ่งนะครับ สองจุดห้า ขึ้นสองจุดหกมีสิทธิ์ก็ได้ก็ เพราะมันหนุ่มอยู่เนาะนี่งามงามไก่ตัวหนึ่งเลย นะครับ ใครสนใจนะครับ ตักเข้ามาได้นะครับ ดอกพอขนเงางามเลย เหลี่ยมดีนะครับ สายนี้ชอบ ชอบรับประทานก่อยเนาะ ครับผมคลิปนี้ใครสนใจตักเข้ามาเอื้นเข้ามาได้นะครับ ขออนุญาตจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม